สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ฟุตบอล ทีมชาติต่างๆเนี่ยทางฟีฟ่าเขาจัด ranking อย่างเป็นทางการประกาศอย่างเป็นทางการมาเมื่อวันที่ 3 เมษายนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวแอดมินนำมาให้รับชม อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่พลิกโผตำแหน่งยังไม่เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ครับยังไม่เปลี่ยนแปลงแต่ก็ มีกาตาร์นะครับที่เปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับแล้วก็พม่านะครับพม่า <laughs> ถ้าอาเซียนเราพม่านี่คะแนนมันโดดมายังไงเป็นกำลังใจให้กับ ชาวพม่านะครับที่เมืองมันทะเลนะครับอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งบ้างที่พอเห็นแล้วก็อ๋อทีม ฟุตบอลพม่า เก็บ แต้ม ranking จากฟีฟ่ามาเกือบ14แต้มนะเนาะ ถ้าพูดถึง แผ่นดินไหวก็ยังมีผลกระทบมากที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกับปรมาณูนิวเคลียร์นะครับ เขาประเมินว่า336ลูกนะครับถ้าเทียบกับ ที่ผ่านมาที่แสดงแสนยานุภาพ ใต้พื้นพิภพออกมานะครับประมาณ336ลูก จากระเบิดปรมาณูที่สหรัฐลงไป ที่ญี่ปุ่นนะครับเมื่อ 70-80 ปีที่แล้วนะครับต้องขออภัยที่เอ่ยตรงนี้มันจริงๆแล้วแอดมินไม่อยากจะจำเหตุการณ์นี้เลย ก็ไม่อยากจะรู้เหตุการณ์นี้เลยแต่ว่ามันผ่านมาแล้วก็เป็นกรณีศึกษาไปในตัวก็ทำให้ ผลกระทบไปอย่างวงกว้างนะรวมถึงประเทศไทยเราด้วยอะไรประมาณนี้ ก็เรามาดูนะครับฟีฟ่าอันดับ FIFA Ranking อย่างเป็นทางการที่ประกาศขึ้นมานะครับ เอาเฉพาะในเอเชียครับในทวีปเอเชียก็พอแล้วแหละในอันดับโลก ฟีฟ่า ของโลกก็อย่างที่รู้กันก็อาร์เจนตินาบราซิลอะไรพวกนั้นเขาก็มาตรฐานเขาอยู่แล้ว ญี่ปุ่นนะครับ ติดลบนิดนึงนะครับแต่ก็ยัง เป็นที่หนึ่งของเอเชีย ด้วยคะแนนนำโด่งมากเลยนะครับนำโด่งมากเลยทิ้งที่2อย่างอิหร่านไป20กว่าแต้มนะเกือบ20นะครับ17-18 แต้มก็ถือว่าเยอะแล้วแหละอยู่อันดับที่15ของโลกนะครับ ด้วยคะแนน ranking 1,652.64 คะแนนนะครับติดลบลงไปน้อยนึง 0.15 ถ้าเทียบกับคะแนนก่อนหน้านี้ อันดับที่2คือประเทศอิหร่านนะครับอิหร่านเนี่ย คะแนนเพิ่มขึ้นมาน้อยนึงนะครับ 2.08 แต่ว่า2ทีมนี้นะครับญี่ปุ่นและอิหร่านนี่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยคะแนนทิ้งห่าง คู่แข่งนะครับอย่างญี่ปุ่นเนี่ยกลุ่ม C นี่นำขาดเลยครับนำขาดเลยนำขาดออสเตรเลียไปเลยนะครับ อิหร่านนี่ก็เฉือนเอาชนะอุซเบย์แล้วก็แต้มมันขาดแล้วอะไรประมาณนี้ครับ แต้มขาดจากอุซเบย์มาเรียบร้อยแล้ว คะแนน ranking เลยบวกขึ้นมา 2.08 เมื่อเทียบก่อนหน้านี้นะครับอยู่อันดับที่18ของโลกนะครับอิหร่าน เกาหลีใต้นะครับถึงแม้ว่าจะนำอยู่ในกลุ่ม B แต่ว่าคะแนนติดลบไปลบ 10.52 นะผลงานไม่ค่อยดีนะครับออกเสมอซะเยอะ ล่าสุดก็เสมอจอร์แดนหรือเยเมนมาอะไรประมาณนี้ ก็ทำให้ ผลงานในภาพรวมไม่ค่อยดีนะครับเกาหลีใต้เนี่ย ในล่าสุดเนี่ยอยู่อันดับที่1ของกลุ่ม B อยู่นะในคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ มีอยู่16แต้มนำจอร์แดนอยู่13แต้มเนี่ย คือล่าสุดเนี่ยเป็นเสมอโอมานมานะครับเป็นเสมอโอมานมาในที่โซนะฮะที่โซมาเสมอกันมา1-1ก็ทำให้ยิ่งแรงวิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลยทีเนี้ย จึงเป็นนั้นว่าติดลบ10นะครับ ถึงแม้ว่าจะติดลบ10นะครับก็ยังอยู่อันดับที่3ของเอเชีย แล้วก็ทิ้งห่างจากออสเตรเลียทีมอันดับที่4เนี่ยเกือบ30แต้มนะครับว่าอย่างนั้นนะฮะ29แต้มนะครับ ก็อยู่อันดับที่23ของโลกอยู่นะครับตามมาด้วยออสเตรเลียครับออสเตรเลียยังลุ้นอยู่นะครับว่าจะ ในกลุ่ม C เนี่ยว่าจะตามญี่ปุ่น ไปได้สำเร็จไหมนะครับ โดยมีซาอุไล่จี้มาซาอุและอินโดไล่จี้มาแย่งชิงพื้นที่เพย์ออฟกันอยู่นะครับในกลุ่ม C ของฟุตบอลโลกนะครับ บวก 10.4 นะครับถือว่าผลงานดีมากๆนะครับออสเตรเลียนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ชนะแต่ว่าออกเสมอแล้วก็ชนะนะฮะชนะสมมติว่าชนะ1แมตช์แต่นอกนั้นเสมออะไรประมาณนี้ อาจจะมีหลุดลุ่ยไปบ้างน้อยนึงแต่ว่าก็บวก 10.4 เมื่อเทียบ กับคะแนนก่อนหน้านี้นะครับอยู่อันดับที่26ของโลกนะครับ กาตาร์นี่ออกทะเลไปเลยนะครับอยู่ที่4ของกลุ่ม A นะครับในฟุตบอลโลกนะลบ 20.02 กาตาร์นี่เป็นแชมป์ AFC ในต้นปี 2023 นะครับ ก็ณขณะนั้นนะกาตาร์เนี่ยบวกมา48แต้มเสียด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ยังอยู่ที่5ของเอเชียครับอยู่อันดับที่55ของโลกนะครับ จะติด รอบเพย์ออฟหรือไม่โปรดติดตามนะครับกาตาร์ยังอยู่อันดับที่4ของกลุ่ม A อยู่นะครับ มาดูอุซเบย์ครับอุซเบย์นี่ลุ้นเข้ารอบอัตโนมัติ กับอิหร่านนะครับอยู่อันดับที่2ของกลุ่ม A ของคัดเลือกฟุตบอลโลกอยู่ผลงานดีครับบวก 12.09 นะครับถ้าเทียบกับคะแนนก่อนหน้านะครับ อยู่อันดับที่6ของเอเชียนะครับอันดับ57ของโลกนะครับ อันดับที่7นะครับซาอุดิอาระเบียนะครับบวก 12.4 นี่ก็โอ้โหไม่เบาครับซาอุดิอาระเบียเนี่ยถือว่าผลงานดีครับเอาแน่ๆในรอบเพย์ออฟนี่มีซาอุดิอาระเบียแน่นอนนะครับยังแข่ง ขออภัยนะครับยังแย่งชิงตำแหน่งกับ ออสเตรเลียอยู่จะเป็นไปได้แค่ไหนไปดูกลุ่ม C ในการคัดเลือกฟุตบอลโลกในฟีฟ่าเดย์หน้านะครับอันนั้นโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับเป็น2นัดสุดท้ายแล้วจะได้รู้ว่าซาอุไปต่อได้หรือไม่นะครับ หรืออาจจะอยู่ในโซนเพย์ออฟ แต่ว่าในความคิดของแอดมินคนเดียวนะครับซาอุก็มาตรฐานสูงครับยังไงก็น่าจะได้เข้าไปเล่นในรอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับอยู่อันดับที่58ของโลกนะครับ ถือว่าหล่นลงมาเยอะนะครับถ้าเทียบเมื่อ10ปีก่อนหน้านี้นะครับ อันดับที่ 8 นะครับอิรักนะครับลบ 29.46 โอ้ดีเยอะที่สุดเลยครับเมื่อเทียบกับคะแนนก่อนหน้านี้ ทีมชาติอิรักเนี่ยอยู่อันดับที่ 8 ของเอเชียนะครับแล้วก็อยู่อันดับที่ 59 ของโลกนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในกลุ่ม B ในอิรักรู้สึกว่าฟอร์มเนี่ยออกทะเลไปน้อยหนึ่งนะครับใน 5 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ซะ2นะเสมอ 2 เก็บชัยชนะได้แค่ 1 นะครับ ล่าสุดก็ยังไปแพ้นะครับไปแพ้ปาเลสไตน์2-1นะครับ งงมากเลยครับแพ้ปาเลสไตน์ซึ่งปาเลสไตน์เนี่ยฟื้นเลยครับฟื้นมามีลุ้นเพย์ออฟใน2นัดสุดท้ายเลยครับ ว่าจะเข้ารอบเพย์ออฟหรือไม่นะครับตามหลังโอมานอยู่4แต้มนะครับของปาเลสไตน์ ก็จึงเป็นผลว่า ทำไมอิรักถึงติดลบ29คะแนน ขอไปครับ ต่อไปนะครับจอร์แดนนะครับ จอร์แดนนี่อันดับที่9ของเอเชียอันดับที่62ของโลกนะครับถ้าเทียบกับคะแนน ครั้งก่อนนี่10บวก 13.24 นะครับ ก็ผลงานดีครับจอร์แดนเนี่ยท่านไปดูในกลุ่ม B นะครับกลุ่ม B เนี่ยจอร์แดนเนี่ยตามหลังเกาหลีใต้อยู่แค่3แต้มนะครับอยู่อันดับที่2ของกลุ่ม B นะครับ ก็แอดมินเนี่ยเชียร์มานานแล้วครับที่จอร์แดนรองแชมป์ AFC รองแชมป์เอเชียนคัพที่กาตาร์ว่างั้นเถอะแพ้กาตาร์ในนัดชิงชนะเลิศนะครับก็ลองดูอาจจะเบียดเกาหลีใต้ไปฟุตบอลโลก เป็นที่1ในสาย B หรือไม่นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่2นะครับแย่งชิงแต้มกันกับอิรักอยู่ เอาแน่ๆก็คือในรอบเพย์ออฟเนี่ยยังไงก็ต้องมีจอร์แดนละว่างั้นเถอะแต่ว่า เชียร์จอร์แดนให้เข้าฟุตบอลโลกนะครับถือว่าเป็นสีสันอย่างหนึ่งเลยครับ จอร์แดนเท่าที่ แอดมินทราบมาเนี่ยไม่เคยได้เข้าฟุตบอลโลกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ถ้ายังไงก็ ถ้าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับแอดมินจริงๆเลยใจเชียร์จอร์แดนมาตั้งแต่เอเชียนคัพที่ได้รองแชมป์ที่กาตาร์แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ UAE นะครับ สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับ เนี่ยก็ติดลบนิดหน่อยครับเมื่อเทียบกับคะแนน ครั้งก่อนนะครับอยู่อันดับที่10ของเอเชียอยู่อันดับที่65ของโลกนะครับ ซึ่งตอนนี้ ในเพย์ออฟเนี่ยมีแน่ๆนะครับตอนนี้เนี่ย UAE อยู่อันดับที่3นะครับของกลุ่ม A มี13แต้มตามหลังอุซเบย์ห่างๆนะครับ10ห่างจากอุซเบย์ใน4แต้มนะครับ แล้วก็เหนือกว่ากาตาร์อยู่3แต้มนะครับคาดว่า UAE กับกาตาร์นี่น่าจะเข้ารอบเพย์ออฟนั่นแหละฮะดูตามทรงแล้วถ้าหากว่ามีการพลิกล็อกใดๆเกิดขึ้นนะครับ UAE นัดหน้าเนี่ยจะไปบดกับอุซเบย์นะครับก็เป็น โอกาสของกาตาร์แล้วเจอกับอิหร่านโอ้โหหนักพอๆกันครับว่ากันไปก็ว่ากันไปนะครับว่ากันต่อนะครับลำดับต่อไปของ FIFA Ranking นะครับ โอมานนะครับ โอมานเนี่ย นัดที่แล้วเนี่ยทำผลงานได้สุดปังนะครับไปเสมอเกาหลีใต้มานะครับก็เกมไม่ได้เป็นรองเกาหลีใต้แล้วล่ะครับก็ถือว่าจะเป็นต่อเสียด้วยซ้ำไปอ่ะ โอมานเนี่ยถ้าเทียบกับคะแนนครั้งล่าสุดบวก17นะครับบวก 17.24 นะครับอยู่อันดับที่11ของเอเชียและ อันดับที่77ของโลกนะครับ ในคะแนน ranking เนี่ยโอ้ถือว่าเด็ดมากแล้วครับโอมานเนี่ย ในล่าสุดเนี่ยอยู่กลุ่ม B อยู่ที่4ของกลุ่ม B นะครับของฟุตบอลโลกนะเป็นรองอิรักอยู่2แต้มนะลุ้นโอมานลุ้นโอมานกับจอร์แดนนะครับ <laughs> อิรักน่าก็น่าจะเข้ารอบเพลย์ออฟนะครับแต่ว่าลุ้นโอมานนะครับ ตามหลังอิรักอยู่2แต้มนะครับผลงานล่าสุดก็เสมอนะครับเสมอเกาหลีใต้ที่โซมา1-1นี่คือเนี่ยส่งผลให้ทำไมถึงได้ บวกมา17แต้มนะครับโอมานนะครับ มีโอกาสนะครับโอมานมีโอกาส ตามด้วยบาเลนนะครับอันดับที่12ของเอเชียนะครับแล้วก็อันดับที่84ของโลกนะครับถ้าเทียบกับ ครั้งก่อนบาเลนเนี่ยหลุดลุ่ยแล้วครับลบ15แต้มนะครับลบ15แต้มซึ่ง ผลงานไม่ค่อยดีนะครับ ก็บาเลนเนี่ยอยู่อันดับที่5ของกลุ่ม C นะครับตามหลังอินโดนีเซียอยู่3แต้มนะครับก็โค้ชทาราชิกใช่ไหมครับที่เคยคุมเมืองทองแล้วก็คูเวต SC นะครับ ที่คุมบาเลนอยู่ณขณะนี้นะครับล่าสุดก็แพ้อินโดนีเซียมานี่ก็หลุดลุ่ยเลยครับลบ17เลยครับ เพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขาตาม ranking ถึง แม้ว่าจะทำผลงานได้ดีนะครับอินโดนีเซียแต่ว่า ranking เนี่ยยังต่ำกว่าบาเลนเยอะนะครับจึงทำให้บาเลนติดลบ 15.52 แต้มนะครับถ้าเทียบกับของครั้งก่อน อันดับที่13ของเอเชียคือซีเรียนะครับ ถ้าเทียบกับคะแนนครั้งก่อนก็บวกขึ้นมาน้อยหนึ่งนะครับ 4.34 นะครับเป็นอันดับที่ 93 ของโลกนะครับก็ซีเรียนี่ก็ชื่อชั้น ก็น่าจะเท่ากับสูสีกับทีมชาติไทยว่างั้นเนอะ พอเจอกันเนี่ย ชนะกันยากนะครับ ก็ไม่ได้เข้ารอบ18 ทีมนะครับซีเรียนะครับ มาทีมชาติจีนนะครับทีมชาติจีนเนี่ยผลงานไม่ดีครับอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม C นะครับ อยู่อันดับที่14ของเอเชีย94ของโลกนะครับลบ 15.43 นะครับถ้าเทียบกับคะแนน ranking ก่อนหน้านี้นะครับทีมชาติจีนเนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม C นะครับ ซึ่งล่าสุดก็แพ้ซาอุดิอาระเบียมานะครับ ก็ผลงาน5นัดล่าสุดไม่โอเคครับไม่โอเค ชนะ2แพ้3นะครับ3นัดเนี่ยแพ้รวดเลยมีอยู่6แต้มนะครับตามหลังบาเลนแล้วก็อินโดอยู่3คะแนนนะครับมี6แต้มนะครับของกลุ่ม C ของคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ และมาถึงในโซนของอาเซียนบ้างนะครับทีนี้ ทีมชาติไทยเรานะครับ หล่นลงมานะครับหล่นลงมาน้อยหนึ่งแต่ว่าคะแนนบวกเมื่อเทียบกับครั้งก่อนเนี่ยบวก 3.14 เป็นที่1ของอาเซียนอยู่นะครับด้วยคะแนน 1,234.31 แต้มนะครับ ก็อยู่อันดับที่ 15 ของเอเชียแล้วก็ 99 ของโลกยังอยู่ใน top 100นะครับยังอยู่ใน top 100นะครับ นั่นหมายความว่าเราก็ยังมีภาษีในการจับฉลากในจับติ้วต่างๆนะครับเราก็จะอยู่ในโถที่2โถที่3อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งโอกาสที่จะเจอทีมแข็งๆก็เห็นจะเจออยู่แล้วแหละเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนี่ผูกปีมาเจอกับทีมชาติไทยไม่ว่าชุดเล็กชุดใหญ่นะครับเผลอๆมา2ทีมด้วยกันด้วยซ้ำไปนะครับมันเป็นอะไร <laughs> เอาว่าเราต้องพัฒนาต่อไปครับตอนนี้โค้ชอิชิอิมาถูกทางนะครับ ฟอร์ม ในแมตช์หลังๆนี่ ในส่วนตัวของแอดมินก็โอเคนะครับโอเคนะครับจะให้ดีเลิศประเสริฐศรีตลอดก็ใช่เรื่องนะครับมันขาดสีสันอะไรมาแต่ใจจริงก็อยากให้ไปอย่างนั้นนะอยากให้ smooth นะครับ ว่ากันไปนะครับล่าสุดทีมชาติไทยเอาชนะศรีลังกาทีมอันดับที่200ของโลกไปได้นะครับ1-0ใน AFC คัดเลือก AFC ของกลุ่ม C นะครับ ตามด้วยอันดับที่19ของเอเชียและอันดับที่2ของอาเซียนนะครับเวียดนามนะครับบวกมา 19.04 ก็ผลมาจากที่ได้แชมป์ อาเซียนคัพนะครับ ชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ก็เขาได้แชมป์ไปทีมชาติไทยเราแพ้มาในนัดชิงที่ราชมังคลานะครับอยู่อันดับที่109ของโลกนะครับเวียดนามนะครับล่าสุดก็ถล่มสปป.ลาวมา5-0ใน AFC เอเชียคัพรอบคัดเลือกเขาอยู่กลุ่ม D ครับเวียดนามอยู่กลุ่ม D เอ้ยไม่ใช่กลุ่ม D ดิ กลุ่ม F A B C D E F ใช่แล้วครับ ต่อไปเลยดีกว่าครับอินโดนีเซียครับอยู่อันดับที่22ของเอเชียอันดับที่3ของอาเซียนนะครับอันดับที่123ของโลกนะครับบวกขึ้นมา 9.51 นะครับโดยผลงานล่าสุดนี้ก็ไปเฉือนเอาชนะ บาเลนมาได้นะครับ1-0ที่จาการ์ตานะครับทำให้บวกขึ้นมาก็ ลุ้นเข้าเพย์ออฟ ในรอบเพย์ออฟของฟุตบอลโลกอยู่ครับ ก็จะเป็นไปได้ไหมที่จะแซงออสเตรเลียเป็นเรื่องยากแต่ว่าแอดมินว่า9แต้มนี่เพียงพอหรือเปล่าที่จะอยู่ในพื้นที่เพย์ออฟติดตามรับชมต่อไปนะครับใน กลุ่ม 4 ของรอบ 18 ทีมโซนเอเชียฟุตบอลโลกนะครับ ต่อมานะครับมาเลเซียนะครับ 8.06 นะครับ ก็ เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับมาเลเซียนะครับก็อยู่อันดับที่ 24 ของเอเชีย131 ของโลกนะครับเป็นที่ 4 ของเอเชียอยู่นะครับคงต้องไปเร็วๆแล้วแหละ ฟิลิปปินส์นะครับบวกขึ้นมา 16.34 บวกเยอะมากเลยครับเป็นที่ 5 ของอาเซียนนะครับแล้วก็ 27 ของเอเชียแล้วก็ 146 ของโลกนะครับตามด้วยสิงคโปร์นะผลงานหลุดลุ่ยครับสิงคโปร์ลบ 9.42 ครับถ้าเทียบกับทีมชาติอาเซียนกันด้วยกันนะครับที่ 6 ของอาเซียนนะครับ แล้วก็ 31 ของเอเชีย 161 ของโลกนะครับจากนั้นก็พม่านะครับเนี่ย ก็เป็นรางวัลให้ กับทีมฟุตบอลพม่านะครับ 13.86 ถือว่าเยอะเยอะมากนะครับในชาติอาเซียนเนี่ยบวกขึ้นมาเนี่ยโอ้โหสุดๆปังๆเลยครับ ที่ 7 ของอาเซียนอยู่ครับ 95.21 แล้วอันดับที่ 10อันดับที่ 32 ของเอเชียอันดับที่ 162 ของโลกนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวมันทะเลของประเทศพม่านะครับ ก็หนักหนักหนักมากหนักถึงหนักมากนะครับ ที่เหลือก็เป็นกัมพูชาบรูไนสปปลาวแล้วก็ติมอร์นะครับ ก็ยัง ต้อง ทำลำดับและทำคะแนนให้อยู่ใน FIFA Ranking เพื่อพัฒนาทีมชาติตัวเองอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ นี่คือล่าสุดของเมื่อวันที่ 3 เมษายนนะครับที่ประกาศขึ้นมาอย่างเป็นทางการนะครับที่ FIFA Ranking นะครับอ่ะสำหรับท่านที่ยังไม่มารับชมก็ถือโอกาสมารับชมในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้แอดมินลงไปแล้วแหละ เมื่อวันที่ 3 นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ